พัดลมต้องเอาพี่น้อง บ่พัดลมในซ้าย วันนี้ก็ได้ ของแท้มา ของแท้มาพี่น้องครับ เด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวชุดพิเศษ พักไว้นี่เลย ไว้นี่เลยพี่น้อง อีกที อันนี้ร้านใหม่เลยพี่น้อง ร้านนี้บ่าวเพชรก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก อุดหนุนคุณแม่เรา ได้บอกแล้วว่ามื้อรุ่นนะผมจะมากินอยู่ร้านเด้อ วันนี้ผมมาซื้อไปกินบ้านก่อนมาดอก ให้ต้องสองซอง พี่น้องถามแม่โคมมันว่าโอ้คันอยากว่าซั่น แต่ไอ้ตื่นมาไอ้หิวรถนั่นดอก แต่ไอ้ก็บ่อยากกินข้าวมันได้ไอ้เลยกิน ก๋วยเตี๋ยว พิเศษเลยพี่น้อง พิเศษเลยบ่าวเพชรคนพิเศษ เอาเส้นมาม่ามากันมากินเฮียนมันบ่จับขวัญนะพี่น้องอุ้ยร้อนๆเลย พูดได้หลายแล้ว บอกแล้วว่าแม่เอาพิเศษเลยเด้อบอกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่นะพี่น้องอันนี้เด้อก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่ตีนไก่บอกนะ เอาบวงเข้าไปได้แล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง วางไม่ไหวเนี่ยบัดลืม กินมัน แซ่บ ใส่เข้าไป ก็ใส่บ่ได้อันนี้ ของแท้อันนี้ของแท้ ตูนเข้าไป สาวมนตันเล็บให้เมื่อวานผมมีเล็บพี่น้องเลย เป็นไห้มากก็ต้องปรุงพี่น้อง ตางเอาประมาณนี้พอ เอาพ่อเสื้อใส่มันหลด แม่เราให้มาก อันนี้ก็ใส่เยอะหน่อย ผมมีเล็บผมบ่ใส่วางกัน <laughs> นี่ ขอโทษพี่น้องขอลืมเอามีดมา นี่ ถั่วดิน วันนี้แดดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้โอ้แดดแห้ง วันนี้แดดแห้งเด้อวันนี้เด้อ วันนี้ที่มุกดาหารแดดมาก โอ้คุณแม่เราเอาพริกนี่ให้เลยเด้อที่เอาคนเกี่ยวน้ำมันมา แท้ อย่าเอามาลงนี่อันนี้น้ำส้ม เพราะว่ามันขมแล้วว่าใส่หลายดอกเพราะว่า แก้วมาม่ามันก็สุดยอดแล้ว ทั้งส้ม ทั้งไม้ตะเกียบจะเอาไหน ขอใช้ไม้ตะเกียบรู้ไปไหนมา ว่าไปก็ไม้ตะเกียบนี่ก็ปันไดเลยพี่น้อง ไม่เข้ากัน เอ้ยขาดก่อน ทำไมน้องมายับใส่กระขักกันนะจิ้มบ่เนี่ย โอ้แซ่บของเราเลย สุดยอดเลย มาพี่น้องมา พริก เผ็ด โอ้แซ่บดี เจียวมาม่ามันเลยแซ่บเบื้อง ปรุงเครื่องปรุงเขาไปเอง กลมกล่อม วันนี้คงไม่มีฝนนะแหละท้องฟ้าสดใสมากพี่น้อง ดูแลสุขภาพพี่น้องอากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแดด ผักบุ้งบ่ ก็ไม่เคยขอเบาดีจังหน่อยเด้อพี่น้อง กินมาน้ำลูกทุเรียนไปน้ำ มันอีเมลรูปดอกไม้ไหมพี่น้อง ดอกไม้สีเหลืองหรือมั้ย พี่น้องก็บอกว่าอย่าไปสนใจหรอก ทุกคลิป บล็อกไปแล้วลบไปแล้วทุกคลิปก็มาเรา พูดมารู้ทุกอย่าง รู้มดปล่อยไปใส่มาใส่นี่เรามั่วไปหมด ว่าลูกเนี่ยบ่ไปโรงเรียนดอก เวลาพ่อแม่ถ่ายคลิปแบบนี้ ผูกโซ่ไว้ในห้อง คนที่ไปเบิ่งกับคนไล่เพิ่น3, 4, 50มันก็ต้องเสียเฮาได้เป็นพี่น้องไปเลย เฮาก็ต้องเว้าให้เพิ่นฟังเพราะว่า พระเจ้าอาจจะได้ฟังได้ฝ่ายเดียวนะ ว่าเฮาเนี่ยกักขังนงเหนียวลูกโรงเรียนก็บ่ได้ไปเวลาทำคลิปเนี่ยก็โกหกว่าไปโรงเรียน โกหกว่าเอาลูกไปโรงเรียนแต่ที่แท้มันไว้ในห้องนั่นแหละ มันเอาโซ่ล่ามไว้โอ้โห ก็ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะพี่น้องเนาะแต่เจ้าไปล่ามครอบครัวเจ้าไว้ก่อนล่ามลูกล่ามเต้าล่ามหลานเจ้า ลูกกว่าที่เราเห็นกันได้เลย อะไรพี่น้อง ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ แต่มันก็คันแค้ว บอกใจเขาก็อยากบอกใจขึ้นเสียพี่น้อง ค่อยก็ว่าจะบ่หัวซาแล้วเนี่ย ทำให้หัวซาก็ไม่ได้ ตามจองล้างจองผ่านนั่นหรอก เมื่อเพิ่นมักให้คอมเมนต์มา อยากให้เฮาด่าก็ด่าซะให้เพิ่นได้คอนเทนต์ซะ ให้เพิ่นได้แนวไปเว้า คันข่อยบ่ตอบโต้เพิ่นก็สิบ่มีแนวเว้า เพิ่นก็สิบ่มีแนวประเด็นใหม่ๆเว้ามันก็สิเว้าแต่เรื่องเก่าอะ พี่น้องบอกแม่หัวซาก็ว่าจะไม่หัวซาแล้ว อนาคตของลูกผู้ใดก็ย่อมอยากให้เขามีอนาคตที่ดีล่ะพี่น้องเอ้ย มันไม่มีผู้ใดบ่อยากให้มีอนาคตที่ดีหรอก เขาก็ว่าให้บ่าวเพชรว่า วันใดมึงกระเป๋าแบน อีกพวกมันก็ จะมาขายบ้านขายช่องมึงได้เงินหมดแล้วมันก็จะหนีข้ามไปอยู่ลาวกับแม่กับน้องมัน ความรักของข่อยบ่ได้การครอบครองเด้ ความรักคือเห็นคนที่เขาหักมีความสุขโอเคพอแล้ว แต่น้องเขาเฮ็ดได้แบบนั้นดีข่อยก็ดีใจของเขา ใจคนเฮามันห่างกันบ่ได้หรอก ตัวข่อยปลูกไว้เขาก็ต้องไป แต่ใจมันบ่อยู่ก็คือข่อยเฮือน แต่ใจข่อยบ่อยู่ข่อยก็คือไป ของแบบนี้มันห่างกันบ่ได้หรอก ต่อให้คุณหลังเขาไว้ใจไม่อยู่เขาก็ไปอยู่ดี ถ้าเขาคิดเช่นนั้นนะ แต่ถ้าเขาไม่คิดเขาอย่ามาใส่ร้าย ในโลกใบนี้ มีคนป้ายาล่างกัน มันกี่ล้านกี่แสนคู่ในโลกใบนี้ แต่เรามีลูกกันแล้วเฮ็ดหยังเราก็ต้องคิดในกว้างๆ เพราะเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราเองเราอยู่เพื่อลูก จนกว่าเขาจะปีกล้าขาแข็ง ช่วยเหลือตัวเองได้เอาตัวรอดได้ พ่อแม่เป็นใดตายไปกับว่าได้เป็นห่วง ถูกว่าพี่น้อง ตอนนี้เราต้องมารวมพลังกันเลี้ยงลูกเราดีกว่าความสุขส่วนตัวเราทิ้งไป เรามารวบรวมกันเลี้ยงลูกให้ลูกเขาเอาตัวรอดให้ได้ก่อนดีกว่า เรื่องฮักแพงกันนะไว้ที่หลัง ผมเป็นนุ่มสาวแล้ว เท่ากันทุกคนแล้ว ให้ทำดอนหมดแล้ว น้ำมันต์นี่ก็ หอยดอนบะเบี้ยกับหำดอนแล้ว เมื่อว่าเราจะมาบอกว่ามักกันแล้ว เรื่องร่วมกันหาเงินมาเลี้ยงลูก หรือว่าพระเจ้าอย่างเงาะกันเงาะไปอันนี้พูดเฉพาะคนที่พูดให้เดี๋ยวบริภาพรวมนะพี่น้อง พิมพ์มาในซองผู้ข่อย บางที่ก็ย่องข่อยเงาะข่อยป้าน้องมุ่น แต่เวลาน้องมุ่นในคลิปลงกับไปเงาะน้องมุ่นป้าข่อย คนคนเดียวกัน สองคอมเมนต์ เงาะข่อยเงาะน้องมุ่นสรุปแล้ว เอาว่าเป็นตัวเองน้องพี่น้องนะเป็นตัวของตัวเองดีกว่า คุณแม่เราไฮไลท์เลย แบบ สำหรับปีนี้โชว์กินว่าเวียนหลักโชว์พูดเรื่องเล่าต่างๆนั่นเลยพี่น้อง วัตถุบัติยังไงบ่ถึกใจผู้ใดขอโทษขออภัยถ้าจะถึกใจรอยพ่อพันแม่บ่ได้ เอาเป็นว่าถึกใจคนที่หักเข้าถึกใจตัวเอง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ